มันแล้วมันต้องรีบด้วยว่าเพราะว่ามันจะฆ่าเพราะว่าพอมันรู้ว่าตำรวจมามันฆ่าตัวประกันที่หมดเลยป่ะ
ว่ามัน
โจรนี่เหี้ยไอ้ฆ่าตัวประกัน จะมีไปทำเหี้ยตัวประกันถ้ามีแล้วฆ่าทิ้ง งงว่ะ
นั่นสิ
มันไม่เราไม่ทำตามข้อเรียกร้องมั้งเราไปชิงตัวประกันแล้วเรามันรู้ว่าเราไม่ทำตามข้อเรียกร้องมันฆ่าทิ้งหมดเลย
งง เฮ้ยเดี๋ยวนะกูปาระเบิดผ่านกระจกนี่ได้วะ
ไม่
ไหนอะจบไหน
เห็นบนหัวไหม ข้างในตอนนี้ไม่เห็นนะ แต่ไม่เป็นไร
เนี่ยเหรอต้องยิงก่อนปะ
ไม่มั่นใจว่ะ
ลอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
งดูปะล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เข้าได้เลย
กูอยากรู้เหมือนกันอะ
อ่า
Check your right
อ่ะฟัง โอ้โหโอ้โห โอ้อยู่แป๊บนึง
ซ้ายหรือขวา
โดนยิงโอ้ ตาย
รายงานสถานการณ์มีคนยิงกู
ไฮอยู่ไหน
มีคนยิงกูเต็มขาเลย
โดนยิง
แตกไปแล้วเหรอ
ยัง
มาหากูหน่อยห้องซ้าย
อ่าฮะ โอเคกันไป
โอเค
มันก็อยู่ไหนวะ
ตายแล้วไงมีคนยิงกู
อ๋อ <laughs> ฝั่งก็ตายเลย
เพื่อนอะยิงกูมีสักคนหนึ่งอยู่หลังกูเมื่อกี้ยิงขากูอะ
ไฮโคข้างหน้าเอง
แดงเลยสัตว์
กูโดนยิงโจรยิงว่าเมื่อกี้
โอเคห้องนี้เคลียร์
โจรไม่ทันได้ยิงกูเมื่อกี้กูอยู่ในกำบังอยู่เลย
ห้องนี้เคลียร์
เต็มขาเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวก
เช็คข้างหน้าไว้นะ
ู ไปนี่ก่อน
บอกแล้วไฟฉาย night vision นะสำคัญเอามาด้วยไอ้เหี้ย
โอเคโจรอยู่หลังประตูเลย
ไม่เดี๋ยว
เช็คห้องนั้นก่อน ไฮเช็คห้องนั้นไว้เดี๋ยวกูดักห้องนี้
อ่าฮะ
ปวดหัว
เดี๋ยวกูนี่ กันที่ล็อกประตู
Hands up. Your knee. Get on the
เฮ้ยห้องล็อก
now.
อืม
We've got a dead suspect here.
โอ้โห เอ้ยมันมีโจรวิ่งนะวิ่งไปไหนไม่รู้อะ
โอเคโอเค
โอ้ยผมเห็นไฟฉายนะเว้ย
โอเค ตกใจ เช็คห้องนี้ก่อนนะ ยิงไปสองแล้ว
อีตัวหนึ่ง
ตอนเจ็บ
กูยิงไล่ไปมันไม่ตาย
ขอเคลียร์ห้องนี้ก่อน
อ๋อกูเข้าใจแล้ว
Down on your knees.
ถ้าเรามีคนน้อยอ่ะ
The suspect has expired.
รี รีไหม
ขอยิงแม่งก่อน
ที่โจรไปไหนวะ
สองคนสองคนต้องเข้าทางร้านอีกคนนึงอะต้องวิ่งอ้อมมาข้างหลัง
เออต้องเล่นแผนต้องเล่นแผนนี้ว่าเข้าหลายทางอ่ะ
เพราะว่าถ้าเราเข้าช้าไปแม่งฆ่าตัวประกันหมด
อืม
นี่ไง
เนี่ย
Got a dead civilian.
ตัวโดมเลยเนี่ย
The suspect is expired. Civilian is DOA.
เนี่ยอ๋อนี่เนี่ยตัวเนี้ยที่เรากูยิงไปใช่ป่าวะ กูไม่ชัวร์กู
เดี๋ยว
บล็อกประตูก่อน
โอ้โจรตายอยู่ห้องเนี้ย น่าจะฝีมือมึงอะไร
ไอ้ฮายิงไว้ป่ะ
เออน่าจะฝีมือให้
เออ ข้างนอกปะ ลงรถเลยเดี๋ยวต้อง
ไหนนะ
ต้องไปหลังร้าน
ลงรถอะ ไอ้ ตรงนี้มันมีเรือบล็อกเดี๋ยวกูนี่ก่อนเอาที่ล็อกประตูไปล็อกก่อน
ต้นเกมเราเข้าจากหน้าร้านใช่ป่ะเราเคลียร์หน้าร้านเสร็จวิ่งเข้ามาห้องซ้ายมือสุดพังประตูเข้ามาเลยไม่ต้องคิดมากแล้วก็ วิ่งไล่ยิงโจรเลยอะ
เฮ้ย
ต้องแบบนั้นอ่ะ
อ้าวจบแล้ว
งั้นมันฆ่าตัวกันหมด
เอา
Notify trailers.
จบแล้ว
Civilian is DOA.
อ๋อเนี่ยซิลเลียนด้วย
อ๋อซิเลียน
คุณนะเขาบอกเลย
อ่ะ
ร้อยอ่ะเฮีย
เออ โอ้
แรงอีว่ะอ้าวเบสสุดแรงอีนี่ว่ะเพชรนอล
ไอ้ ไอ้สกอร์ให้ดีที่สุดก็ E อะ
หักอะไรบ้างนะ
เพื่อนตายซิเลียนโอ้
ซี อ๋อซี
โอ้
โห
ซีเรียนตายหาหมดเลยเหรอ
ตายหาหมดเลยไม่ยิงทิ้งหมดเลยไอ้สัตว์